จำนวนคนดูจนถึงล่าสุดที่ผมดูนะครับ แปดสิบเก้าล้านสี่แสนห้าหมื่นสองพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด วิว ห้า อันดับวิดีโอที่เก่าแก่ที่สุดใน YouTube จะว่าไปในยุคสมัยปัจจุบันนะครับ เราสามารถดูได้ใช่ไหมว่าใครที่ยอดวิว ยอดซับสูงๆ และมันเป็นคลิปที่มาใหม่แล้วแบบดังระเบิดระเบ้อ เราสามารถดูได้เนาะว่าใครดังที่สุดแล้วอยู่เพิ่งมาใหม่ เพิ่งอัพใหม่ แล้วใครจะมาคิดถึงแล้วว่าคลิปที่เก่าแก่ที่สุด จะมีใครบ้างที่ลงคลิปไว้ ผมเลือกมาห้าคนครับที่เก่าแก่ที่สุด ไปดูกันเลยครับ อันดับห้า วันที่อัปโหลด วันที่ สามสิบ เดือนเมษายน คศสองพันห้า จำนวนคนดูวันล่าสุดที่ผมทำคลิป หนึ่งแสนหกหมื่นหกพันห้าร้อยแปดสิบ ครั้ง คลิปวิดีโอ Carrie Ride a Truck ที่คุณภาพคลิปจะต่ำๆหน่อยนะ มืดๆมัวๆแถมไม่มีเสียง แต่ก็ได้ดูลีลาการขับรถบรรทุกที่เป็นเครื่องเด็กเล่นของเธอ เจ้าของคลิปใช้ชื่อว่า John Four Carry ใช้เลขสี่นะครับ ในคลิปมีคำบรรยายสั้นๆว่า Carrie is great riding a tiny truck ความรู้สึกคือ เป็นคลิปที่ เฮ้ย ลงมานานมากเลยเนี่ย แต่มีคนดูเป็นแสนเลยนะครับ จะว่าไปถึงจะนาน ตอนนี้ปี สองพันยี่สิบ ลงมาตอน สองพันห้า สิบห้า ปีมาแล้ว มีคนดู หนึ่งแสนกว่าคน จะ สองแสนแล้วด้วย สุดยอดเลย อันดับที่สี่ วันที่อัปโหลด วันที่ ยี่สิบแปด เดือนเมษายน คศสองพันห้า เหมือนกันครับผม จำนวนคนดูวันที่ผมทำ หนึ่งแสนแปดหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง วิว พวกเจ้าของคลิปต้องเรียกว่าเป็นยูทูบเบอร์ยุคบุกเบิก เพราะหลังจากอัปโหลดคลิปแรก ช่องของเขาก็ยัง active ไปถึง สี่ ปี คลิปที่ชื่อ Premature Baldness เป็นคลิปแรกๆที่ไม่แค่ถ่ายเอาไว้อัปโหลด แต่มีการตัดต่อใช้ลูกเล่นเล็กๆน้อยๆ ซึ่งไม่ค่อยได้เห็นในยุคนั้น คลิปนี้ทำขึ้นเพราะตาพอเนี่ยอยากรู้ว่าตัวเองจะดูเป็นยังไงเมื่ออายุ ห้าสิบ มีใครอยากลองสนทำบ้างไหมครับว่าลงคลิปตัวเองไว้แล้วอีกห้าสิบปีมาดูว่าตัวเองเป็นแบบไหน ฮาดีวะ ห้าสิบปีเลย แสดงว่าเขาต้องอายุ พอที่จะอยู่อยู่ถึง โอเคครับ คลิปต่อไปเลยครับ อันดับสาม วันที่อัปโหลด ยี่สิบสี่ เมษายน คศสองพันห้า เช่นกันครับ จำนวนคนดูที่ผมทำในวันนี้ อยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นหกพันห้าร้อยเก้าสิบห้า วิว คลิปวิดีโอแค่ ห้า วินาที ที่อัปโหลดโดยผู้ใช้นามว่า จี พี ให้ชื่อคลิปนี้ว่า Tribute เป็นคลิปที่ชายคนหนึ่งพยายามกระโดดขึ้นไประหว่างกำแพงสองฝั่ง พร้อมกับเสียงคนถ่ายว่า Very nice คลิปนี้ถูกอัปโหลดขึ้น หลังจาก YouTube เปิดให้ใช้เพียงสองวัน แต่น่าเสียดายที่นี่เป็นคลิปเดียวของเขา หลังจากนั้น เจ้าของคลิปก็ไม่ได้มา active ใดๆใน YouTube อีกเลย เป็นคลิปที่จะว่าไงดี เป็นคลิปที่โชว์ความสามารถคลิปแรกใน YouTube เลยนะครับ ถือว่าเป็นยุคบุกเบิกเหมือนกัน เพราะอยู่ตั้งแต่ สิบห้า ปีที่แล้ว ถือว่ามาไกลอยู่เช่นกัน เพราะฉะนั้น ยกย่องครับผม มาคลิปเดียวแต่มีคนดู สี่แสน สุดยอดเลย อันดับที่สอง วันที่อัปโหลด วันที่ ยี่สิบสาม เมษายน คศสองพันห้า จำนวนคนดูล่าสุดที่ผมเปิดดู เก้าแสนสี่หมื่นสี่พันห้าร้อยสี่สิบเก้า วิว My Snowboarding Skills คลิปนี้อัปโหลดหลัง YouTube เปิดให้ใช้งานเพียงไม่กี่ชั่วโมง โดยผู้ใช้ที่ชื่อ เอ็ม ดับเบิลยู และอีกเช่นกัน หลังจากเขา ลงไปก็ไม่มีอัปโหลดคลิปใดๆอีกเลย เขาอาจจะมาแค่ลองเล่นอะเนาะ แต่เอาจริงๆ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากหรอก ในคลิปมีคนเล่นสกีแล้วก็ไถลบนเครื่องกีดขวางและล้มลงไป หลังจากคลิปนี้อัพ YouTube ก็มีคลิปเกี่ยวกับคนเล่นกีฬาและพลาดท่าแบบนี้เยอะขึ้นเรื่อยๆ เรียกว่าอะไรนะ ความผิดพลาดในการเล่นกีฬาอะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้น คลิปนี้ก็เหมือนเป็นตัวต้นกำเนิดเหมือนกันนะครับ เหมือนเป็นคอนเทนต์แรกๆ เกี่ยวกับการเล่นกีฬา แต่ว่าไม่ได้เน้นโชว์ skill แต่ว่าเน้นพลาดเน้นฮา ก็ประมาณนี้เนาะ อันดับที่หนึ่ง จำนวน คนที่ดูนะครับ วันไม่ต้องพูดถึง เดี๋ยวว่ากัน จำนวนคนดูจนถึงล่าสุดที่ผมดูนะครับ แปดสิบเก้าล้านสี่แสนห้าหมื่นสองพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด วิว สุดยอด ก็จะไม่ให้เป็นคลิปที่เก่าแก่ที่สุดได้อย่างไร ก็จาเวดอากาจาเวดคาริม เขาเป็นหนึ่งใน Co-founder of YouTube เขาตั้งชื่อคลิปนี้ว่า Me at the Zoo แม้คลิปเนื้อหาในคลิปนั้น จะเป็นเรื่องราวธรรมดาของตัวเขาเองที่เดินเล่นในสวนสัตว์ The San Diego Zoo แต่คลิปนี้มีคนดูไปถึง แปดสิบเก้า ล้านกว่าคน และก็ยังเป็นคลิปที่ถูกนำมาแชร์ในหลายๆเว็บในยุคนั้น ทำให้ YouTube โด่งดังจนถึงทุกวันนี้ ถามว่าในยุคสมัยเรา ถ้ามาลงแค่นี้จะมีคนดูไหมล่ะเนี่ย เพราะฉะนั้นเขาเป็นคนบุกเบิกคนแรกเลยครับ เป็นหนึ่งในคนที่ลงคลิปนะนะ มีคนดูถึง แปดสิบเก้า ล้านวิว เพราะฉะนั้น คนที่ทำ YouTube อยู่ ผมก็เช่นกัน อย่าให้ย่อท้อครับผม ทำทุกวัน ทำให้เนื้อหาของคลิป มีคุณภาพมากขึ้น มีความชัดมากขึ้น มีความจริงใจในคลิปมากขึ้น แล้วคลิปมันจะสะท้อนออกมาเป็นตัวตนของคุณเอง เป็นสิ่งที่คุณต้องการจะสื่อให้คนใน YouTube ได้รู้จักเองว่าคุณเป็นใคร ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของผมด้วยนะครับ ลากันไปก่อนกับ Change Life เปลี่ยนชีวิต